ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร นี่คือนวัตกรรมที่พี่น้องชาวเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์
บริษัท โอ ทู International จำกัด ถือกำเนิดขึ้นจากความตั้งใจ บนพื้นฐานความพร้อมในการทำธุรกิจ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนในสังคมเข้าร่วมธุรกิจ เพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ โอ ทู มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ ที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก สุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุด สารฟลาโวนอลเข้มข้น พืชผลเติบโตแข็งแรง เพิ่มผลผลิตมากกว่า โอ ทู ฟลาโวกา ปรับสภาพดิน ย่อยสลายฟางข้าว และอินทรีย์วัตถุในดิน เพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยอินทรีย์ มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด โอ ทู ฟลาโวนิน เสริมภูมิคุ้มกันพืชอินทรีย์ ตัดวงจรศัตรูพืช
ว่าโตจริงเพิ่มผลผลิตจริง พิสูจน์มาแล้วกับผู้ใช้จริง โอ ทู โอ ทู โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอินทรีย์คุณภาพสูง ชนิดเข้มข้น ไร้สารเคมีปลอดภัยต่อผู้ใช้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีประสิทธิภาพในการเร่งการเจริญเติบโตของพืช พืชโตเร็ว ใช้ได้กับพืชทุกชนิด
สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาพบกับรายการเกษตร โอ ทู รายการที่จะมาเปิดมุมมองชาวเกษตรให้กว้างไกล ทันสมัยต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมอังโอทู เดินทางมาที่บ้านสายโทหนึ่ง ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาพบกับเกษตรกรคนเก่งของเราปลูกมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังที่นี่ แปดไร่เนาะแปดไร่ เอ่อ มันสำปะหลังพันธุ์อะไรบ้างนะครับ พบกับเกษตรกรเลยครับ
ครับ ผมสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นอยู่บ้านสายโทหนึ่งเหนืออำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับคุณสมศักดิ์ครับ มันสำปะหลังที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย กี่ไร่ครับ
แปดไร่ครับแปดไร่
แปดไร่
ครับ
ปลูกมันพันธุ์อะไรบ้าง
ข้างละเอสี่ไร่ปลูกแปดเก้าอีกสี่ไร่ปลูกแปดหนึ่ง
ครับสี
พัน่
ไร่นะครับแบ่งกันเป็นสี่ไร่ปลูกมันสำปะหลังสองพัน
ครับ ครับ ครับแปดเก้า
พันแปดเก้ากับพันแปดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ คุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นหามันสำปะหลังพันแปดเก้าได้ไม่ครบทั้งหมดทั้งสวนนะครับก็เลยได้เอามันพันแปดหนึ่งเนี่ยมา
ครับ ครับมาผสมกัน
มาผสมกันก็เลยได้คนละข้าง
ครับ ครับ <laughs>
ก็ถือว่าเป็นสวนตัวอย่างที่จะมาทดสอบถึงความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์มันสำปะหลังระหว่างแปดเก้ากับแปดหนึ่ง
ครับครับ <laughs>
เออเราจะได้เห็นแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะพอดีข้างละสี่ไร่นะครับทำให้เราเห็นถึง
ครับ
ต้นมันสำปะหลังที่สวยสดงดงามอยู่ด้านหลังของเรานะครับคุณสมศักดิ์ครับปลูกมันสำปะหลัง ตอนเดือนไหนครับ
เดือนปลายเดือนมิถุนาครับ
ปลูกปลายเดือนมิถุนายนนะครับมานับดู
ครับ
ถ้านับกรกฎา
ครับ
สิงหากันยาตุลานะครับพอเข้าเดือนนี้เดือนพฤศจิกาก็มันสำปะหลังข้างหลังเราอายุสี่เดือนครับท่านผู้ชม
ครับ สี่เดือน
สี่เดือน
ครับ
สี่เดือน มันมีหัวได้ยัง
มีแล้วครับ มีแล้ว
มีแล้วเหรอ
ครับ มีแล้ว
เรา
<chuckles>
เราไปคุยหัวดูดีไหม
ครับ ครับอ่า
เออเนาะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะนำพาท่านผู้ชมนะครับไปคุยดูไปโกยดูว่าเอ่อมันสำปะหลังในสวนเนี่ยมีหัวหัวดกแบบไหนหัวดกจริงไหมนะครับก็เราไปคุยมาแล้วเออได้เห็นอยู่แล้วนะ
ครับ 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 ครับ
เราไปคุยไม้มาได้เห็นชัดเจนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะนำพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับเข้าไปชม
ครับ
มันหัวดก หัวหัวกำลังออกเป็นหวีๆเลย
เป็นหวีแล้วครับ เป็นหวี
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างตอนที่คนปลูกมันสำปะหลังเริ่มต้นเนี่ย
เจอฝนทับตลอดเลยครับ
เจอฝนตกทับตลอดเลยเพราะว่ามันเป็นเดือน
ครับ ต้นล้มต้นอะไรระเนระนาดหมดเลยเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นเดือนกรกฎา
ครับ
กรกฎาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่มีฝนตกมากที่สุด
ครับ
นะครับในในรอบปี
ครับ
นะครับก็ต้นต้นล้มด้วย
ต้นล้มด้วย
โอ้โหถึงขนาดต้นล้มเลยนะครับท่านผู้ชม
ยก ครับยกร่องสูงๆแทบไม่มีร่องเลย
ครับที่ยกล่องมาสูงๆเนี่ยล่องมันยุบลงไปหมดเลย
<chuckles> ครับ
นะครับทำให้เราเอ่อมีวิกฤตเหมือนกันมีวิกฤตมีอุปสรรคเหมือนกัน
มีครับ ครับ
แต่ก็ยัง ทำให้เราเห็น ผลงานของ โอ ทู นะครับที่
ครับครับ
เห็นหัวมันดกๆได้นะครับ
ใช่ครับ
เนาะคุณสมศักดิ์ใช้ โอ ทู มากี่ปีแล้วครับ
ปีเข้าปีที่สองนะครับ
เข้าปีที่สอง
ครับ
เคยเห็นมันสำปะหลังสวยๆแบบนี้มาก่อนบ้างไหมก่อนที่จะใช้ โอ ทู
ตั้งแต่ปลูกมาสามปี เพิ่งมีปีนี้แหละประทับใจมาก <chuckles>
นะครับ
ครับ
หลายปีที่ผ่านมายังไม่เคยใช้
ครับ
โอ ทู
ครับ
นะครับ มองแล้วผลผลิตแตกต่างกันเลย
แตกต่างเลยครับ
แตกต่างกันต้นมันก็แตกต่างกัน
ครับ
แตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ต้นมันจะสวยเสมอ
ครับ
เสมอ
ต้นจะสวยเสมอถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์
ครับเสมอ
โอ ทู
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช้ล่ะ
ไม่ใช้ก็สวยมั่งไม่สวยมั่งอย่างเงี้ย <chuckles>
ครับ
สูงต่ำ
โตบ้างไม่โตบ้าง
ครับ ครับ
สูงสูงต่ำต่ำไม่เท่ากัน
ครับ ครับ เป็นคลื่นเหมือนคลื่นเลยแหละ
ครับอ๋อแบบนั้นเลยนะครับก็ทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างระหว่างการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
โอ ทู กับไม่ใช้นะครับมันแตกต่างกันแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หัวมันสำปะหลังล่ะแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ แตกต่างมาก
แตกต่างกันไม่ใช้เคยได้ผลผลิตเท่าไหร่
ไม่ใช้เนี่ย ไปคุยดูเมื่อกี้ ไอ้ที่ใช้มาเนี่ย หัวเท่ากับแปดเดือนในปีก่อน
หัวเท่ากับแปดเดือนปีที่แล้วเลย
<laughs> ครับ
นะครับ <laughs> นะครับ
เออ แตกต่างกันมากเลย อันนี้มันมันสี่เดือนเอง
แตกต่างกัน นะครับมันสี่เดือนหัวมันใหญ่เท่ากับ แปดเดือน
ครับหัวดกด้วย
ที่ไม่ได้ใช้โอ ทู
ครับ
นะครับโอ้ย แบบนี้ โอ ทู ของเราก็ครองใจคนทั้งประเทศเลยสิ
ครับครับ <laughs>
นะครับทำให้เราเห็นถึงคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์แล้ว
ครับ
คุณสมศักดิ์นำเอา โอ ทู ชนิดไหนบ้างครับมาใช้ในสวน นะปีนี้
เป็นโอทูปลาโวก้าชนิดเม็ดหว่านรองพื้นก่อนนะ
ครับหว่านรองพื้น
แล้วก็ ครับ แล้วก็ ไอเดือนแรกก็ผสมปุ๋ยเคมี
ครับ
ใส่ ใส่ขุดหลุมฝังกบ
ครับ
ครับ รอบที่สอง
ครับขุดหลุมฝังกลบรอบที่สองนะครับ
แล้วก็ฉีดพ่นด้วยโอทูซุปเปอร์ออร์แกนิก
ครับซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก
ครับ
กี่ครั้งครับ
สองครั้งเดือนละครั้ง
ครับ เดือนละครั้งแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ก่อน ก่อนปลูกเห็นว่ามี แช่ท่อนพันธุ์ไหมครับ
แช่ครับ แช่ครับ
อ๋อได้แช่ท่อนพันธุ์
ครับ
แช่ท่อนพันธุ์ด้วย
ไอโอทู
ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกนี้
ครับครับ
อ๋อนะครับทำให้เกษตรกรเห็นถึงความแตกต่างนะครับเพราะว่าเราได้แช่ท่อนพันธุ์ได้ฉีดพ่นถึงสองครั้งนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ใช้โอทูฟลาโวก้าชนิดเม็ดนะครับ
ครับ ครับ
หว่านรองพื้น
ครับ
รองพื้นครั้งแรกแปดไร่เนี่ย ลงกี่กระสอบครับ
ข้างละสองกระสอบ
ข้างละสองกระสอบแล้วใช้เคมีกี่ลูกครับ
ครับ สองลูกครับ
เอ่อก็ข้างละลูก
ครับ
อ่า <laughs> นะครับ
ไม่ข้างละสองลูกกัน
ข้างละสองลูกเหมือนกันอ๋อข้างละสองลูกก็คือใช้โอทูฟลาโวก้าสองกระสอบ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อปุ๋ยเคมีสองกระสอบนะครับสอง
ครับ
สองสองข้างเนี่ยก็ใช้ปุ๋ยเคมีสี่ลูก
ครับ
โอทูฟลาโวก้าสี่ลูก
ครับ
นะครับเป็นการรองพื้นเริ่มต้น
ลองพื้น
นะครับก่อนปลูกว่างั้นเถอะหลังจากปลูกแล้ว
ครับ ครับ ก็ใช้เหมือนเดิมครับ
ใช้เหมือนเดิมก็คือใช้โอทูฟลาโวก้า
ครับ
ข้างละสองลูก
สองลูก
ปุ๋ยเคมี
สองลูก
สองลูกเหมือนกันนะครับก็
ครับ
สรุปแล้วก็คือใช้โอทูฟลาโวก้าเต็มพื้นที่ แปดไร่ใช้โอทูฟลาโวก้า
แปดกระสอบ
แปดกระสอบอ่าแปดกระสอบนะครับ
ครับ ครับ
แล้วใช้ปุ๋ยเคมี
เอ
แปดกระสอบ
แปดแปดเหมือนกัน
แปดกระสอบเท่ากันนะครับแปดกระสอบเท่ากันก็ท่านผู้ชมจะเห็นถึง
ครับ
หัวมันเนาะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมหัวมัน
ครับ
ข้างในที่เราคุยไปโกยไปคุยให้ให้ชมแล้วเห็นว่า สวนมันที่ติดติดข้างเคียงเรา เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มเป็นโรคแล้วฮะ เป็นใบจุดๆครับ
อ๋อ เริ่มมีปัญหาเรื่อง
เอ๊ะ ครับ
เรื่องโรคเชื้อรา
ครับเชื้อรา
นะครับใบร่วง
ใบร่วง
ใบร่วงไหม
ครับ ร่วงครับ ร่วงเลย
ใบกำลังร่วงแล้ว
ครับ
ของเราใบร่วงไหม
ไม่ร่วงครับเขียวเสมอ <laughs> ครับ
อ่า ของเราใบไม่ร่วงนะใบเขียวเสมอแล้วเขียวสดใสตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงวัน
ครับ เที่ยง
เที่ยงวันพอดีเลยเนาะท่านผู้ชมครับ เอ่ออากาศร้อนร้อนจัดมากนะครับก็จะเห็นมันสำปะหลังสองแปลงข้างหลังเนี่ยนะครับก็ยังยืนต้นเขียวสดงดงามอยู่นะครับไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความความร้อนของแสงแดดเลยนะครับ
ใช่
ก็ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชม สวนข้างเคียงด้วยนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบดูว่าความแตกต่างระหว่าง
ครับ
ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู กับสวนที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ซึ่งอยู่ติดกันเนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนาะ
ครับครับ
นะครับ คุณสมศักดิ์ครับ
ครับ
เชิญชวน ท่านผู้ชมหลายท่านที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ของเราเนี่ยมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบ้างนะ
ครับ ก็ใช้เถอะครับประทับใจครับใช้แล้วได้ผลดีเยี่ยมจริงๆครับ
ครับ
ครับ
ก็คุณสมศักดิ์ประทับใจมาสองปีแล้ว
ครับ สองปีครับ
นะครับ ใช้แล้วเห็นผลชัดเจนแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นแฟนเรียกว่าพันธุ์แท้กับเราได้เนาะ
ครับครับ
ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ของเรา ทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลยครับ
นะครับแม้แต่กระทั่งใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู Super Power นะ
ครับ
Power ก็ได้ใช้แล้ว
ใช้แล้วครับ
มีรถกี่คัน
มีรถ
มีรถยนต์กี่คัน
สองคัน
รถมอเตอร์ไซค์กี่คัน
สามคัน
ใช้กี่คันแล้วใช้ทั้งหมดเลยอ่า
ใช้หมดเลย ครับ
ใช้ครบถ้วนหมดแล้ว
ครับ
ใช้ดี ใช้ดีดียังไง
ก็ดี ตอนที่ขึ้นเนินเวลาจะแซงเนี่ยไม่ต้อง ไอ้กังวลใจนะแซงขึ้นปื๊ดเลยมันลื่นมันลื่น
เออครับมันเลื่อนเนาะครับ
ครับมันลื่น
ผลิตภัณฑ์ของเรา ทุกผลิตภัณฑ์ที่มีในบริษัท โอ ทู International จำกัดของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็ประกอบกับผลิตภัณฑ์เนี่ยใช้แล้วเห็นผลจริง
เห็นผลจริง
นะครับเห็นเห็นผลจริง ท่านท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยใช้ ลองหันมาใช้ดูนะครับ โอ ทู ฟลาโวกาชนิดเม็ดพร้อมด้วย โอ ทู Super Premium Organic ของเรานะครับ
ครับ
โอ ทู ของเราเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยมครับ
มันสำปะหลังของคุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นนะครับที่นี่ ทั้งสองด้านฝั่งถนนเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ เป็นมันพันแปดหนึ่งนะครับ มันพันแปดหนึ่ง ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นมันพันแปดเก้าครับ แปดเก้านะครับท่านผู้ชมครับแปดเก้า เสมอสวยกันรึมเลย เสมอสวยรึมเลยนะครับ สวยมากสวยมาก ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คราวที่แล้ว ขุดมันสำปะหลังแปลงนี้ไปรอบหนึ่งนะครับ ปีนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ฟลาโวกาชนิดเม็ดรองพื้นด้วย ฉีดพ่น โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิคครับ สวยครับสวยสวยสวยมันสวยลุ่มเลย นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่สวนมันสำปะหลังของคุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นนะครับ มาดูคุณสมศักดิ์โกยมัน โกยต้นมันให้ดูโกยหัวมันให้ดูนะครับ โอ้โห หัวมันสำปะหลัง แปดหนึ่งนะครับ ตอนที่ปลูกเนี่ยต้นยังล้มด้วยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมต้นล้มนะ
ครับ ต้นล้มเจอฝน
นี่ขนาดต้นล้มนะมันยังได้ขนาดนี้เนาะโอ้โห
ร่องที่จริงสูงขนาดนี้
ครับ
ครับอันนี้มัน
ครับ ร่องมันยุบลงเพราะว่าฝนตกฝนตกหนักมากตอนที่เราปลูกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอ้โห งามจริงๆงามจริงๆดูสิท่านผู้ชม หัวดกดกมากมากเลยปลูกช่วงไหนปลูกช่วงปลายเดือน
ช่วง มิถุนา
ปลายเดือนมิถุนาเนาะ
ครับ
ถ้าถ้านับว่ากรกฎานะครับกรกฎาสิงหากันยา ตุลาสี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือนเออ
อ๋อสี่เดือนนะ
ครับ
ถ้านับกรกฎาสิงหากันยาตุลานะครับ
มิถุนากรกฎาเออสี่เดือน
อ่าสี่เดือนสี่เดือนนะครับสี่เดือนโอ้ยมันงามงามงามท่านผู้ชมครับ
ดกจริงๆ
อ๋อ ดกจริงๆดกจริงๆดกจริงๆมันหัวดกมากเนาะคุณสมศักดิ์
<laughs> ครับ
มัน สองข้างเนี่ยนะครับ กี่ไร่ฮะ
ข้างละสี่ไร่ฮะ
สองข้างก็
แปดไร่
แปดไร่นะครับมันแปดไร่
ครับ
แปดไร่คราวที่แล้วที่ผมมาเนี่ยมาปลูกช่วง ข้างนี้นะครับ
ครับ
แต่ส่วนข้างนี้ที่เป็น
เจอดูดซึม
เป็นมันสำปะหลัง
แปดเก้า
พันแปดเก้านะครับท่านผู้ชมครับเป็นมันสำปะหลังพันแปดเก้าเด้อ
แปดเก้า
ครับแปดเก้า
เอาตรงนี้เลยเนาะเฮีย เดี๋ยวโชว์แปดเก้าให้ดู
ครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวคุณ คุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นจะโชว์มันแปดเก้าให้ดูนะครับตอนนี้เราดูมัน แปดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับแปดหนึ่งเนาะแปดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูรอบๆนะครับ มันสำปะหลังแปดหนึ่ง ครับ มันสำปะหลังแปดหนึ่งขุดให้ดูแล้วนะครับขุดให้ดูแล้วโกยให้ดูแล้วนะครับว่าหัวมันดกขนาดไหนนะครับตอนนี้คุณสมศักดิ์กำลังจะโกยมันสำปะหลังแปดเก้าให้ชมนะครับ มันแปดเก้าครับคุณคุณผู้ชมครับแปดเก้า แปดเก้าโอ้โห สังสังเกตเอาสังเกตเอา อือหือ หัวมันสำปะหลังออกรอบต้นเลยท่านผู้ชมครับ
รอบนะ
ออกรอบต้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ออกรอบต้นเลย ชัดเจนครับชัดเจน มันสำปะหลัง โอ ทู สี่เดือนแล้ว นะครับ ใช้ โอ ทู ฟลาโวกาชนิดเม็ดรองพื้น นะครับพร้อมด้วย โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกฉีดพ่นได้กี่ครั้งแล้วครับคุณสมศักดิ์ครับ
ฉีดสองครั้งนะ
ฉีดได้สองครั้งแล้วเนาะ โอ้ดูสิ
เอาหมดไหมปีนี้
ปีนี้จะเอาหมดไหมเนี่ยเออ
<laughs> นี่ต้นมันล้ม มัน
ขนาด ต้นมันสำปะหลังมันล้มนะครับช่วงที่ฝนตกหนักเนาะ
ครับ
ต้นมันล้มนะมันยังได้มันสำปะหลัง โอ้โหดกๆนะครับหัวดกๆดกจริงๆนะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้างล่างก็มี
มันหัว ดกมากดกมากคุณสมศักดิ์ โอ้ประทับใจไหม
ประทับใจ
ประทับใจผลิตภัณฑ์ โอ ทู ของเราเนาะ
ครับ
เห็นแล้วก็ชื่นใจกับคุณสมสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นด้วยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราสามารถที่จะทำให้ท่านเห็นถึงความสวยงามความสมบูรณ์ของต้นมันสำปะหลังได้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นมันพันแปดเก้าเนาะพันแปดเก้านะครับข้างๆฝั่งนี้ก็จะเป็นพันแปดหนึ่ง ซึ่งต้นมันสำปะหลังนำมาไม่พอนะครับก็เลยได้ใช้ สองพันปลูกร่วมกันโอ้แต่แปดหนึ่งนี่มันมันดกจริงๆต้องยอมรับนะครับว่าพันแปดหนึ่งนี่มันดกจริงๆนะครับดูที่แปดหนึ่งมันดกจริงๆท่านผู้ชมครับมันดกมันดกมากมัน มันสำปะหลังแปลงนี้ก็ ดูแลเอาใจใส่ดีมากเลย นะครับ สวยมากสวยมาก เรียบร้อยแล้ว เนาะ มันสำปะหลังพันแปดเก้านะครับข้างนี้สี่ไร่ท่านผู้ชมครับสี่ไร่ ตอนนี้ผมอยู่อยู่กลางสวนนะครับผมอยู่กลางสวน ถ้าหันมาฝั่งนี้นะครับหันมาฝั่งนี้ มันสำปะหลังฝั่งนี้เป็นพันพันแปดหนึ่งครับ คนละครึ่งสวนเนาะ สี่ไร่เช่นเดียวกันนะครับสี่ไร่เช่นเดียวกัน โอ้ย สวยงามมากสวยงามมาก เจ้าของสวน พามาคุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู นะครับเดี๋ยวผมเดินเดินไปให้ท่านผู้ชมได้ชม สักเล็กน้อยนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู โอ้โหแตกต่างกันยังไงลองคิดดูสินะครับส่วนแปลงนี้นะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู โอ้โห เนาะโอ้แตกต่างกันแบบไหนเนี่ยท่านผู้ชม ดูดูดูมันแตกต่างกันสิ โอ ทู ของเรานะครับ ยอดเยี่ยมแค่ไหน อือหือ ใช้กับไม่ใช้นะครับ แตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียว ดูสังเกตที่ใบก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับสังเกตที่ใบได้ ครับคุณสมศักดิ์ครับ
ครับ
แปลงไหนใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู
ครับแปลงนี้ครับ
แปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมแผนกล้องแผนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อย
ครับ
แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู แปลงทางด้าน ซ้ายมือของคุณสมศักดิ์ ไม่ได้ใช้ นะครับไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับแตกต่างกันแบบไหน ปลูกปลูก ปลูกวันเดียวกันไหมครับ
ไอ้นี้ปลูกก่อนเดือนหนึ่ง
ปลูกก่อนเราหนึ่งเดือนด้วย
ครับ
โอ้โหแตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยมครับ
ครับท่านผู้ชมครับ รายการเกษตร โอ ทู นะครับนำพาท่านผู้ชมมาที่สวนคุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นเรา ได้ นำพาท่านเดินชมสวนมาตลอดระยะเวลานะครับก็ได้เห็น ความสวยสดงดงามของต้นพืชแล้วเนาะต้นมันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
เนาะก็ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู นะครับไม่ว่าจะเป็น โอ ทู ฟลาโวกาชนิดเม็ดนะครับหรือ โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกเป็นนวัตกรรมฉีดพ่นนะครับให้กับต้นพืชของท่านพืช โกหกเราไม่ได้อยู่แล้วเนาะฉีดพ่นไปเนี่ยมันเขียวมันสวยยังไงมันก็จะตอบแทนให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ใช่
นะครับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ สนใจก็โทร หาเราได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับเบอร์โทรด้านล่างก็โทรติดต่อกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
<laughs> นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสมศักดิ์ซ่อนกลิ่นนะครับเป็นอย่างสูงเนาะแล้วก็รายการเกษตร โอ ทู ของเรานะครับ ดำเนินมาจนถึงสุดท้ายของรายการแล้ว ก็คราวหน้านะครับผมอังโอ ทู จะนำพาท่าน มาเยี่ยมชม สวนมันสำปะหลังหรือว่าสวน เพาะปลูกพืชต่างๆนะครับในภาคสนามคราวต่อไปเราจะหาที่สวยๆเด็ดๆมาให้ท่านได้ชมอยู่เป็นประจำครับต้องขอขอบพระคุณครับครับ รายการเกษตร โอ ทู ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะครับ
โอทูฟราโวกาสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
สนับสนุนโดย โอทู ซุปเปอร์พรีเมียม ผู้นำแห่งวงการเกษตรอินทรีย์นวัตกรรมใหม่ตัวจริง
และนี่คือบริษัท โอ ทู International จำกัด